เดี๋ยวฝนก็หยุดแล้วนะแท็บส์ เยี่ยมเลยเพราะฉันเพิ่งวาดรูปสนุกสนุกเสร็จลองทายสิว่ารูปอะไร ว้าวแท็บส์ถูกเพลงเลยนกเพนกวินถือถ้วยชาเล่นโรลเลอร์เบลดในป่าหลากสีสันเลยละ โอ้ สายรุ้ง รุ้งหลากสีสัน ฉันสงสัยจังว่ารุ้งมีสีสันได้ยังไง จริงด้วยแท็บส์เราจะบินขึ้นไปถามสายรุ้งเพื่อหาคำตอบกันแต่ก่อนอื่นฉันต้องมีปีก
ยืนยัน ปีก
ไปสำรวจกันเถอะเปิด Blippi Station Blippi Mobile พร้อมออกผจญภัยแล้วไปหาคำตอบกันว่ารุ้งมีสีสันได้ยังไง
เอาละทุกคนโปรดฟังทางนี้ท้องฟ้ากว้างใหญ่ขอเสนอพระเอกซุปเปอร์สตาร์แห่งธรรมชาติฉันเองสายรุ้งโบวี่
ว้าวเฮ้นี่ผมเอง Blippi ผมชอบคุณมากเลยครับคุณโบวี่ผมรู้จักทุกสีของคุณเลย
ขอบคุณครับขอบคุณฉันภูมิใจในสีสันของตัวฉันมาก <laughs> เดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูทีละสีนะว่ายังไง
สีแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินครามม่วง
ทำได้เยี่ยมเลย Blippi เธอรู้ไหมว่านี่เป็นวันสำคัญเราจะมีสายรุ้งคู่สุดตระการตาโอ้เธอมาช่วยฉันแสดงด้วยสิ
จริงเหรอครับเป็นเกียรติมากเลยแต่ผมไม่รู้ว่าคุณมีสีสันแบบนี้ได้ยังไงแสดงให้ผมดูได้ไหมครับ
ได้สิแฟนพันธุ์แท้ Blippi ก่อนอื่นดูเจ้าเมฆก้อนปุยนี่เรียกกันว่าเมฆคิวมูลัสอู้ดูเหมือนมันเพิ่งปล่อยฝนช่างเหมาะเจาะนั่นหมายความว่าตอนนี้มีละอองน้ำมากมายในอากาศ
ว้าวมีหยดน้ำเป็นละอองจิ๋วมากมายอยู่ในก้อนเมฆ
ใส่แฮชแท็กแม่นแล้วเอาละอันดับต่อไปถ้าก้อนเมฆอยู่ในตำแหน่งที่แสงแดดส่องผ่านละอองน้ำแบบนี้ตอนที่แสงส่องผ่านละอองน้ำน้ำจะทำให้แสงเลี้ยวซึ่งเรียกว่าการหักเหและทำให้แสงแยกออกเป็นสีต่างๆของสายรุ้งทะแด
นั่นมันเยี่ยมไปเลยผมได้คำตอบสำหรับคำถามของผมแล้วสายรุ้งมีสีสันต่างๆได้ยังไงเพราะว่า เมื่อแสงอาทิตย์ส่องผ่านละอองน้ำน้ำจะทำให้แสงหักเหและแยกออกเป็นสีต่างๆของสายรุ้งนั่นเองอัปโหลดคำตอบเลยแท็บ
เอา five six seven eight
ว้าว
อย่าลืมกดถูกใจและติดตามนะว่ายังไงเอาละไว้เจอกันใหม่นะ Blippi